สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ vox pathfinder bass สิบ นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นแอมเบสนะครับขนาด สิบ วัตต์นะครับก็ตัวนี้พี่ลงขายมาในอินเทอร์เน็ตนะครับก็เลยทำคลิปนะครับเพื่อว่าให้มันเป็นประโยชน์กับการตัดสินใจนะครับก็อย่างแรกนะครับก็จะให้ดูสภาพนะนี่ก็จะไม่มีรอยแตกนะจ๊ะนี่เห็นไหมครับสภาพก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่ะดูฝั่งด้านนี้เห็นไหมแล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับเขียนว่า ห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับเสียงก็ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะครับใช้ได้นะครับเหมาะกับการเอาไว้ฝึกในห้องนะครับดังลั่นห้องแน่นอนนะครับอันนี้ไว้ใช้ฝึกในห้องได้แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เขียนว่า made in เวียดนามนะจ๊ะไม่ได้ made in China นะครับตัวนี้ made in เวียดนามนะครับอ่าแล้วก็เคาะให้ดูนะครับความแข็งของไม้ อ่าเห็นไหมครับ โอเคไม้แข็งใช้ได้แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสานด้วยผ้านะจ๊ะตัวนี้มันแบบผ้านะนี่นี่ข้างบนนะครับปุ่มปรับก็จะมีนะครับอ่ะ มีที่เสียบนะครับแล้วก็เป็น drive นะครับก็คือเป็น gain อย่างหนึ่งนะครับของเบสแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ bright กับแบบสว่างกับไม่สว่างนะครับอ่ะตรงนี้แล้วตัวนี้ก็เป็นแบบ treble แล้วก็เบสตัวนี้ก็เป็น volume ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายของเบสนะครับแต่เบสที่ขายออกไปเลยนะครับแต่ตัวนี้ขายไม่ออกเว้ย นะครับมันก็แบบเอ้ยก็เลยไม่มีเบสให้ลองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะนะครับเพราะตอนนี้พี่ก็ใช้ไว้ฟังเพลงอยู่นะครับแล้วก็เอาไว้ใช้ในการพูดอยู่ก็ใช้ได้แล้วก็ส่วนช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องนะครับที่แบบว่าให้ใส่หูฟังมอนิเตอร์ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ช่องเปิดปิดโอเคครับเดี๋ยวมาลองกันเลยพี่อันจะลองนะครับกับไมโครโฟนนะครับนี่ก็ได้รู้ว่ามันจะใช้กันได้นะปึ๊บ test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมครับอันนี้ก็คือการเปิด volume นะครับและคราวนี้มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับที่แบบ bright on off นะครับก็คือหมายความว่าอะไรครับอ่ะลองเพียงกดนะครับ อ่ะเห็นไหมครับมันก็จะมีเสียงความสว่างมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดพี่อันปิดนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเสียงก็จะทึบหน่อยก็คืออันนี้เอาไว้สำหรับเวลาที่เราเล่นเบสนะครับเวลาต้องการแบบเสียงใสๆนะครับคือประมาณว่าถ้าเกิดคุณต้องการปรับฟังก์ชันอ่ะว่าให้แบบว่าอยากให้มันออกเสียงมันแจ๊สนิดนึงอ่ะเอ้ยก็กดปุ่มนี้เข้าไปครับเห็นครับพอเกิดเปิด bright มากขึ้นเฮ้ยมันมีความสว่างออกมาจาก bright เลยนะครับแล้วก็จะมี gain นะครับมี gain อ่ะมี gain ถ้าเกิด gain เปิด gain มันก็จะมีการแตกขึ้นมาครับเห็นไหมครับก็แตกแล้วดังขึ้นมานะครับก็ไม่ควรจะเปิดเยอะนะครับก็ ความจริงอันนี้มันไม่ได้แตกมากด้วยนะครับแต่ว่าพอดีเราใช้ผิดประเภทเฉยนะครับไปใช้กับไมค์ครับก็โอเคนะครับก็ประมาณขนาดนี้ใช้ได้นะครับก็จะมีปรับเบสปรับแหลมได้ขนาดนี้เห็นไหมพี่เปิดเบสมันก็ปรับขนาดนี้นะครับถ้าเกิดเปิดแหลมขึ้นมาเห็นไหมครับอ่ะแหลมได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับถ้าเปิดปรับ volume อ่าเห็นไหมครับเปิดเต็มเสียงอ่าขนาดนี้นะครับปึ๊บอ่าเบาดังเบาดังโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้จะให้ลองฟังดูกับเพลงดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าตอนนี้หลักๆที่ก็คือเอาไว้ ฟังเพลงแหละครับตัวนี้เพราะว่าเลิกเล่นเบสไปแล้วแล้วเบสนะครับที่เป็น Squier ขายออกก่อนแล้วด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้ยังขายไม่ออกก็นะครับเดี๋ยวก็ลองทำคลิปให้ดูโอเคครับเดี๋ยวลองฟังเพลงว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ก็เอาเพลงเป็นแนวตืดๆแล้วกันนะครับ เอาเพลงเบิร์นเบสนี่แหละ เห็นไหมครับ เสียงเบสยังโอเคนะ อ่าเห็นไหมครับว่าถึงแม้นะครับว่าถ้าเกิดใครนะครับไม่ได้ซื้อไปเล่นเบสนะครับก็ซื้อไปฟังเพลงแบบพี่อันได้นะครับก็ตอนนี้พี่ก็ใช้ฟังเพลงเป็นหลักนะครับแต่ปกติพี่ก็จะฟังเพลงอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวจะลองนะครับ พอไว้ฟังเพลงก็ดีนะเพราะตอนนี้ก็เอาไว้ฟังเพลงอย่างเดียวเนี่ยครับ ใช้ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไไม่ฝัง ใจ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับ vox pathfinder bass ที่พี่ลงขายในอินเทอร์เน็ตนะครับเพียงขาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพร้อมบริการส่งฟรีทั่วไปนะครับทั่วไทยนะครับไม่ได้ทั่วไปนะครับทั่วไทยแล้วก็นี่ครับเกียร์กล่องนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวส่งผ่านกล่องนี้ไปแล้วก็จะห่อแบบไอ้พวกแบบเม็ดแป๊ะแป๊ะแป๊ะกันไปหลายๆชั้นให้นะครับผมโอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็สามารถสั่งได้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับที่อยู่ในร้านข้างล่าง G O T O M D R T ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ